พี่น้องทุกคนทราบไหมคะว่าเซาโลกับเปาโลนั้นเป็นใครกัน สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับเกร็ดความรู้พระคัมภีร์นะคะ วันนี้เราจะมาให้รู้จักกับคนคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นนักประกาศผู้ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันในพระคัมภีร์ นั่นก็คืออาจารย์เปาโลนั่นเองนะคะ อาจารย์ไม่ได้ชื่ออาจารย์เปาโลมาตั้งแต่เริ่มนะคะ ชื่อเดิมของอาจารย์เปาโลนั่นคือเซาโลนะคะ เซาโลนะคะ อาชีพเดิมของเขานั่นก็คือฟาริสีผู้ที่เคร่งครัดในส่วนของกฎหมายยิวนะคะ และแน่นอนว่าข่มเหงคริสเตียนเป็นว่าเล่นนะคะ ท่านมีพื้นเพเป็นคนทาซันนะคะ ซึ่งปัจจุบันเป็นประเทศตุรกีนะคะ ท่านเป็นชาวโรมันตั้งแต่กำเนิด แต่ไม่ได้เป็นชาวโรมันธรรมดานะคะ เป็นชาวโรมันที่มีความรู้และมีการศึกษาสูงนะคะ ในเรื่องของบทบัญญัติในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีในเรื่องกฎหมายโรมันแน่นอนว่าเซาโลเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องนี้เป็นอย่างดีเซาโลจะเดินทางไปเมืองต่างๆที่มีคริสเตียนเพื่อที่จะข่มเหงแล้วก็จะกดขี่ถ้ามีคริสเตียนที่ไหนมีเซาโลที่นั่นนั่นเองนะคะมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ทำให้เซาโลนั้นเห็นดีเห็นงามในการตายของบุคคลผู้นี้นะคะนั่นก็คือสเตเฟนนั่นเองนะคะสเตเฟนถูกปาหินจนตายนะคะเพราะว่าเขาประกาศในเรื่องราวของพระเยซูนั่นเองนะคะจุดพลิกผันที่ทำให้เซาโลนั้นกลายเป็นอาจารย์เปาโลนะคะนั่นก็คือในช่วงหนึ่งที่เขาจะต้องเดินทางไปดามัสกัสเพราะว่ามีคริสเตียนอยู่ที่นั่นแน่นอนว่าเซาโลไม่เคยพลาดในเรื่องแบบนี้แน่นอนค่ะเขาจะต้องไปข่มเหงคริสเตียนแน่ๆเขาก็เลยจะเดินทางไปที่ดามัสกัสนะคะแต่ระหว่างทางที่เดินทางไปนั้นน่ะพระเจ้าทรงให้นิมิตกับเซาโลนะคะและนิมิตนั้นทำให้เซาโลนั้นตาบอดทันทีนะคะเขาไม่เห็นอะไรเลยและเขาก็ได้แต่ร้องเรียกว่าใครก็ได้เป็นผู้ที่รักษาเขาได้กลับมามองเห็นอีกครั้งเจ้าได้พูดกับอานาเนียนะคะซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวไปประกาศเรื่องราวของเราให้กับเขาฟังอานาเนียก็ได้แต่มองบน และบอกว่าพระเจ้าไม่ไปได้ไหมไอคนเนี้ยข่มเหงเป็นว่าเล่นเลยนะแต่ด้วยความที่พระเจ้าสั่งอานาเนียก็ต้องไปและไปเจอกับเซาโลก็เลยประกาศเรื่องราวของพระเยซูให้กับเซาโลฟังเซาโลกลับใจในครั้งที่เขากลับใจตาของเขาก็ได้มองเห็นอีกครั้งแน่นอนว่าไม่ใช่เห็นทางฝ่ายร่างกายนะคะฝ่ายจิตวิญญาณของเขาก็ได้มองเห็นหลังจากนั้นที่เซาโลนะคะได้กลับใจมาต้อนรับพระเยซูและตั้งใจว่าฉันจะเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐให้ได้ในผลงานเขียนนะคะเปาโลนะคะได้เขียนจดหมายฝากหรือได้เขียนในส่วนของการหนุนใจนะคะไปตามเมืองต่างๆในประมาณ10เล่มด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโรมโครินธ์เทสซาโลนิกากาลาเทียเอเฟซัสหรือแม้แต่โคโลสีนะคะหรือแม้แต่เขียนให้กับทิโมธีเขียนให้กับทีตัสเขียนให้กับฟิเลโมนนั่นเองจดหมายฉบับสุดท้ายที่อาจารย์เปาโลเขียนนะคะอยู่ใน2ทิโมธีนะคะท่านได้เขียนเพราะว่าท่านรู้ว่าวาระสุดท้ายของท่านกำลังจะมาถึง และท่านได้สั่งเสียให้กับทิโมธีนะคะ อาจารย์เปาโลนะคะ ในประวัติศาสตร์ของคริสเตียนนะคะ อาจารย์เปาโลถูกยกย่องให้เป็นอัครทูตผู้บุกเบิกคริสตจักรในยุคแรกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นนักประกาศข่าวประเสริฐนะคะ ขอแนะนำให้เอาอาจารย์เปาโลเป็นแบบอย่างในการประกาศข่าวประเสริฐ และเป็นแบบอย่างในความเชื่อที่เข้มแข็งและไม่สั่นคลอนต่อสิ่งใดๆรอบข้างนะคะสำหรับสัปดาห์นี้พระเจ้าอวยพรและบ๊ายบายค่ะ